สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับเรือกระดาษนะครับผมลอยน้ำได้จริงนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกก็เตรียมกระดาษมาหนึ่งแผ่นเลยนะครับผมในการพับเรือใช้กระดาษแค่แผ่นเดียวนะครับผมให้เรามาวางในแนวตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้เลยนะครับผมเราจะเอากระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผม ปึ๊บ แล้วก็ทำการรีดนะครับปึ๊บโอเคพอรีดได้แบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเอากรรไกรตัดเลย ชึบกระดาษอันนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับผมเราไว้พับอะไรได้นะครับผมเศษกระดาษนะครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราทำการเปิดมานะครับผมปึ๊บก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราทำการพับครึ่งกระดาษนะครับ ปึ๊บเล็งให้ตรงนะครับผมแล้วก็ค่อยๆรีดนะครับปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้ให้เราทำการเปิดมาครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราทำการพับครึ่งของครึ่งนะครับผมขอบนี้มาชนกับขีดตรงกลางนะครับผมทำการพับแบบนี้เลยนะครับ เล็งให้ตรงก่อนนะครับผมแล้วก็รีดปึ๊บ ปึ๊บโอเคอีกข้างก็เหมือนกันนะครับผม ปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับให้เราทำการเปิดออกมาครับผมปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราหมุนขวานะครับ ปึ๊บนี่มาวางในแนวนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราเอาขอบนี้นะครับมาชนกับขีดด้านบนตรงนี้เลยทำการพับเลยครับผมปึ๊บ ปึ๊บเล็งให้ตรงขีดพอดีนะครับผม ปึ๊บโอเคพอตรงแล้วเราก็รีดได้เลย ปึ๊บ ปึ๊บนี่ โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราหมุนกลับมาครับปึ๊บนี่อยู่ในลักษณะนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปให้เราทำการพับสามเหลี่ยมเข้านะครับผมขอบนี้มาชนกับขีดตรงกลางพอดีนะครับผมแบบนี้เลยปึ๊บพับสามเหลี่ยมเข้านั่นเองนะครับ ปึ๊บ แล้วก็รีดนะครับปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ให้เราทำการพับอีกทบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เข้าไปในลักษณะนี้เลยนะครับผม ปึ๊บแล้วก็รีดนะครับ โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผม ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผมให้เราทำการพับเข้าปึ๊บ สองทบเหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บโอเคแล้วก็รีดเลยปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการหมุนกลับมาครับปึ๊บนี่เป็นแนวนอนเหมือนเดิมนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราทำการพับขอบนี้นะครับขอบอันนี้นะครับผมมาชนกับขีดตรงนี้พอดีนะครับผมพับลงเลยปึ๊บ โอเคเราก็เล็งให้ตรงนะครับ ปึ๊บ โอเคแล้วก็รีดได้เลยปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับผมพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการพับสามเหลี่ยมตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับผมแล้วก็รีดปึ๊บโอเคพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการพับประกบเลยนะครับผมพับตรงนี้ประกบปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็รีด ปึ๊บโอเคนะครับผมพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผม ให้เราทำการเปิดออกมาแบบนี้นะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับผมพอเปิดออกมาแล้วนะครับผมให้เราทำการพลิกกลับด้านมานะครับปึ๊บ อยู่ในลักษณะนี้นะครับผมให้เราทำการพับ ลงมาเลยปึ๊บแบบนี้นะครับโอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราพลิกกลับมาด้านเดิมนะครับปึ๊บโอเค ขั้นตอนนี้นะครับให้เราเอาขอบด้านนี้นะครับมาชนเอาขีดตรงกลางนะครับผมให้เราทำการพับ พับครึ่งนั่นเองนะครับผมครึ่งของครึ่งนะครับปึ๊บ เล็งให้ตรงขีดนะครับ ปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะนี้เราก็รีดได้เลยครับผมปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับผมพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการพลิกกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมปึ๊บนี่ก็จะอยู่ในแบบนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราพับสามเหลี่ยมอันนี้เข้าเลยนะครับผมขอบนี้มาชนกับขีดตรงกลางนะครับแบบนี้เลยนะครับปึ๊บ โอเคครับผมแล้วก็ทำการรีดเลยปึ๊บโอเคโอเคให้เราทำการพับเข้าอีกทบหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ โอเคพอเล็งได้ตรงแล้วก็รีดนะครับ ข้างบนก็เหมือนกันเลยนะครับผมสองทบเหมือนกันนะครับปึ๊บ สังเกตได้ว่าจะพับเหมือนกันเหมือนตะกี้เลยนะครับผมแต่ว่าพับคนละด้านกันนะครับปึ๊บ โอเคนี่พอได้สองทบแล้วนะครับผมเราก็จะมาพับตรงนี้นะครับผมขอบนี้มาชนกับขีดตรงกลางนะครับ เห็นไหมพับเหมือนกันเลยนะครับผมพับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผมแต่ว่าพับคนละด้านนะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับเราก็พับเข้าเหมือนกันนะครับผมเอามาแค่แผ่นเดียวนะครับผมแผ่นข้างบนแผ่นเดียวนะครับพับเข้ามาแบบนี้นะครับผมโอเค พอพับได้แล้วนะครับผมพับประกบเข้าไปเหมือนกันเลยนะครับผมปึ๊บ นี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เราจับขึ้นมานะครับผมพับครึ่งตรงนี้นะครับผมเห็นไหม มันก็จะตามล็อกมันพอดีนะครับผมนี่ พับครึ่งตรงนี้นะครับมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับผมพับครึ่งนี่ นี่ตามตรงนี้นะครับผมเราจะพับลงแค่นี้นะครับเห็นไหม นี่มันก็จะมีล็อกของมันพอดีนะครับผมให้เราทำการพับปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็บีบ ปึ๊บโอเคพอได้แบบนี้แล้วเราก็เปิดกลับมาปึ๊บโอเคอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมให้เราพลิกกลับมาปึ๊บ ตรงนี้นะครับให้เราทำการเปิดปึ๊บนี่ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับพลิกกลับด้านมานะครับผมปึ๊บแล้วเราก็จะมาเปิดด้านนี้ให้เป็นเรือนะครับผมปึ๊บนี่เราก็จะมาเปิดแบบนี้นะครับผม ข้างล่างนะครับเราก็ดันขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บนี่เห็นไหม มันก็จะเป็นท้ายเรือพอดีนะครับตรงนี้เราก็บีบปึ๊บ บีบไว้แบบนี้ปึ๊บนี่ เราก็จัดหัวให้แหลมหน่อยนะครับผมปึ๊บรีดให้เข้าทรงหน่อยนะครับปึ๊บ โอเคครับผมนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมเรือของเรานะครับผมลอยน้ำได้จริงนะครับผมใครพับได้แล้วก็ลองเอาไปลอยน้ำดูนะครับลอยน้ำได้จริงๆนะครับผมโอเค นี่นะครับผมก็เหมือนกันเลยนะครับผมอันแรกนะครับโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเรือกระดาษลอยน้ำได้จริงนะครับผมน้องๆก็ลองเอาไปลอยกันดูนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ